สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าวนะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังหันไปในส่วนของการปิดดีลนะครับกองหน้าอย่างโคนี่คาโปนะครับนักเตะวัย 23 ปีของทางด้าน PSV Eindhoven อีกครั้งนึงครับในเดือนมกราคมที่จะมาถึงนี้ โดยทางด้านโคนี่คาโปนะครับลงสนามให้กับต้นสังกัดอย่าง PSV Eindhoven ไปแล้วนะครับ 13 นัดในฤดูกาลนี้นะครับทำได้ถึง 10 ประตูนะครับและในส่วนทางด้านทีมชาตินะครับกัปโปติดทีมชาติไปแล้ว 9 นัดนะครับทำได้ถึง 3 ประตูนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับสามารถทำประตูได้ในศึกที่ทางด้านฮอลแลนด์นะครับชนะทางด้านโปแลนด์ไป 2-0 นะครับซึ่งโดยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงในฤดูกาลนี้นะครับทำให้ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะหันไปในส่วนของการปิดดีลนักเตะวัย 23 ปีในช่วงตลาดรอบ 2 เดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนนะครับโดยซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พยายามที่จะปิดดีลทางด้านคัปโปนะครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับและก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงนะครับมีทีมอย่างลีดยูไนเต็ดและอาร์เซนอลนะครับเร่งปิดดีลในส่วนของนักเตะนะครับโดยเสนอสัญญานะครับค่อนข้างที่จะพึงพอใจให้กับทางด้าน PSV Eindhoven นะครับแต่เจ้าตัวได้ทำการปฏิเสธนะครับและนักเตะนะครับตัดสินใจที่จะอยู่ต่อกับทางด้าน PSV Eindhoven นะครับโดยการตัดสินใจครั้งนี้นะครับทางด้านคัปโปนะครับค่อนข้างจะมีความมั่นใจว่าในตลาดซื้อขายรอบ 2 เดือนมกราคมนี้นะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับน่าจะเดินเครื่องในการปิดดีลเจ้าตัวอย่างแน่นอนนะครับโดยตามสื่อรายงานว่าทางด้านโคดี้คัปโปนะครับมีในส่วนของค่าฉีกสัญญาอยู่ประมาณ 44 ล้านปอนด์นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถที่จะปิดดีลในส่วนของการได้ตัวของนักเตะอย่างโคดี้คัปโปได้นะและทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มั่นใจนะครับว่าทางด้านโคดี้คัปโปนะครับจะทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลโลกปลายปีนี้อย่างแน่นอนนะครับเลยทำให้ในส่วนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะเดินเครื่องอย่างเต็มที่นะครับในการปิดดีลทางด้านคัปโปในเดือนมกราคมนี้นะครับก็ต้องติดตามกันดูนะครับว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะสามารถที่จะปิดดีลนักเตะวัย 23 ปีของทางด้าน PSV Eindhoven ได้หรือเปล่าในช่วงตลาดซื้อขายรอบ 2 เดือนมกราคมนะครับยังไงขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ